วันนี้จะมารีวิวล้อ Shark Wheel กัน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ Channel Surf Skate ของปอป้อนะคะ วันนี้ปอป้อจะพามา service ต่างถิ่น service ถึงที่ service ถึงบ้าน วันนี้ป้ออยู่ที่บ้านน้องเตอร์นะคะ
ครับ
วันนี้ช่วงนี้เนี่ยเราไปไหนไม่ได้ ปกติป้อก็จะไปเล่นกับน้องเตอร์กับแก๊งตีสามของน้องเตอร์นะคะ ที่สนามอินดี้ แต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากสนามที่เขาปิดหมดเลยไปเล่นไม่ได้ คนก็เลยต่างจะต้องนั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน พอเล่นหน้าบ้านแล้วเราก็เจอปัญหา ปัญหานั่นก็คือ
เม็ดกึด
อะไรนะฮะขออีกรอบ
เม็ดกึด
เม็ดกึดรู้จักเปล่าเม็ดกึด หากใครไม่รู้จักเม็ดกึดเดี๋ยวจะพาไปแนะนำให้รู้จักเม็ดกึดวัชพืชของสนามไปดูกัน เพื่อนๆไปรู้แล้วใช่ไหมว่าเม็ดกึดมันคืออะไรมันคือเศษหินเล็กๆที่แบบอยู่บนถนนน่ะแล้วมันก็มาขวางทางล้ออ่ะแล้วก็สะดุดให้เราดันกึดหัวทิ่มโบ๊ะลงพื้น ก็ไปรู้มาว่าน้องเม็ดกึดอ่ะเป็นอาหารของสัตว์ชนิดหนึ่งนั่นคือฉลาม ฉลามไง shark wheel อ่ะ shark wheel พาพี่มาทำอะไรตกลง
หาที่มาเปลี่ยนล้อ
จริงๆน้องคือพาพี่มาเปลี่ยนล้อนะคะ ก็คือวันนี้จะมารีวิวล้อ Shark Wheel กัน Shark Wheel เนี่ยเขาว่าว่าเป็นล้อที่สามารถสู้กับเม็ดกึดได้ เพราะว่ามันจะเป็นร่องๆอย่างนี้ มันสามารถรีดหินออกได้ตอนที่เวลาเราเล่นเนาะ มาเรามาเริ่มรีวิวล้อเลยดีกว่า ดูคุณภาพล้อที่น้องเตอร์ได้มา เตอร์ชัวร์ว่าได้ของแท้
ได้แท้
คือแบบนี่เราไม่ได้โดนจ้างหรืออะไรใดๆนะ ดูของดูของยังมีขี้ขี้พลาสติกอยู่เลยอะ สองพันเจ็ดสั่งมาจากประเทศไหนเนี่ย
งานคุณภาพ อเมริกา
อเมริกาแท้ๆใช่เหรอวะ
บางนา
นี่ดูนะครับ ตัดมาสนเจิ้นมาก มาวันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนล้อกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการเปลี่ยนล้อเนาะ ขอให้มีสาระบ้าง ก็ใช้สเก็ตทูตัวเดิม หมุนหมุนหมุน อ่ะ กูหมุนผิดข้าง หมุนทวนเข็ม <laughs> ผิดทุกคลิป นี่นะ น็อตตัวเมียออกมา มันจะมี speed ring อยู่อันนี้ อย่าทำหายนะคะ แล้วก็จะเจอกับล้อ แล้วก็ speed ring ข้างในมีอีกหนึ่งตัว อันนี้ก็คาน้องเอาไว้อย่างนี้ ทีนี้มันจะมีลูกปืนอยู่ติดกับล้อเก่า ทุกคนก็ยังงงเอาลูกปืนออกมายังไง เขาก็ทำการเสียบเข้าไปให้มันแบบ แล้วก็งัด เนี่ยน้องลูกปืนก็จะออกมา ภายในน้องลูกปืนอ่ะ ก็จะมี spacer อยู่ นะ ซึ่งน้องอ่ะจะอยู่กันอย่างนี้ อ่ะ อีกข้างหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ย เวลางัดอ่ะ กะกะเอาประมาณเนี้ย แล้วก็งัดเลย เพราะข้างในเนี่ยมันจะอยู่กันอย่างนี้ค่ะ ประมาณอย่างนี้เนาะวิธีใส่เราเปลี่ยนล้อ เอาน้องเนี้ยใส่เข้าไปเนาะ เอานี้ใส่แล้วก็ตบโบ๊ะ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  ให้มันเข้าพอดี ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็ เหมือนกันใส่ลูกปืนเข้าไป ใส่ speed ring เอ๊ะใส่ spacer ซึ่งมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างลูกปืนนี้ แล้วเราก็ใส่ครอบเข้าไปแล้วก็ตบโบ๊ะ ตบอึ๊บโอเค ให้มันเข้า ทีนี้มันก็จะเข้าแล้วเรียบร้อย อันนี้คือกระบวนการวิธีการใส่ลูกปืน หรือการเปลี่ยนลูกปืนของล้อเนาะแล้วก็ใส่ เคาะให้น้องลงรูเห็น speed ring เอ๊ะเห็น spacer ข้างในไหม มันชอบไม่ลงเราก็เคาะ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 แล้วมันก็จะลง เนี่ย แล้วก็ใส่ speed ring ใส่น็อตตัวเมียเหมือนเดิม แล้วเราก็ขัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ล้อน้อง Shark Wheel นะคะ ให้กับน้องเจเจเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะไป test กันว่าน้องฉลามเนี่ยจะสามารถแดกเม็ดกึดได้หรือเปล่า
พร้อมไหมครับ
เพราะ พี่ปอพี่ปอ test ก่อนดีกว่า
อ้าวทำไมพี่ test อะ ไม่มั่นใจในฝีมือเหรอ
ไม่ชัวร์ ใช่ ไม่มั่นใจ
ไปกันไปทั้งคู่แล้วครับ
อ่ะไปงั้นเราไปกันดีกว่าไป
พี่พี่แกแกล้งพี่ป้อดีกว่า
เออเออเออว่าไงดีทำอะไรดี
เม็ดกวด
อ๋อได้ดิเออป้อนเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยฝากฝากไปมา
เขาบอกว่ามันแดกเม็ดกวด
ไอ้ความเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเร็ว เออ
เดี๋ยวดู ว่าฉลามจะแดกเม็ดกวดหรือแดกพี่ป้อพี่มาแล้วมาแล้วพี่
มาแล้ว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 แล้ว
เฮ้ยพร้อมยังพร้อมยังเราอยากรู้แล้ว Shark Wheel เป็นไงมันเจ๋งจริงเปล่า
ไปไปไหนมาตั้งนานเนี่ย
ก็ไปเช็คดูว่ามันใช้ได้
เออเออโอเค
ขันแน่นเปล่า
โอเคเดี๋ยว
มาตอนนี้เราจะมาลอง Shark Wheel กันดีกว่าว่ามันจะผ่านเม็ดกึดไปได้จริงไหมอ่ะเตอร์ลองเล่น
หืม พี่ก่อนดีกว่ามั้ง
เอ้าให้พี่เล่นเหรอ
ใช่ผ่านได้อยู่แล้วพี่ก่อนเลย
บอเตอร์นะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูกัน
ปอป้อทำให้เด็กมันดูหน่อย
โอ้ยกูไม่รอดเหมือนกันไหมเนี่ย โอ้ไม่ไม่ก็ธรรมดาเนี่ยสกูเลยว่ะ อันนี้ Shark Wheel ไม่น่าจะสู้ได้
คือเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ อันนี้ไม่กึดพี่อันนี้น่าจะแตก
พอได้ไหม
เฮ้ยได้อยู่นิ่มนิ่มนิ่ม
เฮ้ยผิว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 
ผิวเลย
เฮ้ยเขาว่ากันไม่กึดเหรอ
ฮะ
อ่ะเนี่ยไม่กึดเนี่ย
เฮ้ย มาขนาดนี้จะไหวเหรอวะ โอ้ มาไม่ตั้งตัวอย่างนี้ ใครก็กลัวว่าวะหัวกระทิ่มนะหมู มาขนาดนี้ใครจะเล่น เตอร์เตอร์ไปเล่นต่อแล้วกันไปเม็ดกึดกึดของหน้าบ้านเตอร์
อ่ะ
ไปเลยไม่เล่นแล้ว
แกล้งเขาไม่ใช่เหรอพี่
ขึ้นว่าขึ้นว่า ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยเตอร์มา snap ตรงนี้เลยมาใครสาดไว้เนี่ย
คอนเทนต์
เม็ดกึดอ่ะมันไม่ใช่เม็ดธรรมดา มันมาลูกอุกกาบาตเลย ถ้า <laughs> อย่างเงี้ย Shark Wheel ก็ไม่รอดหน้าต้องเป็นปลาวาฬแล้วแหละ อ่ะหลังจากที่เราลองเปลี่ยนล้อนะคะ จากล้อ Smooth Star ธรรมดาเป็นล้อ Shark Wheel แล้วก็เอามาเล่นหน้าบ้าน ผลสรุปว่า เล่นได้ดี เล่นได้จริงแต่ได้แผล
ไถ่อย่างเดียว ให้ไถ่อย่างเดียว
อันนี้เขาไป snap ผ่านฝ่าดงเม็ดกึดมาก็เลยอาจจะได้แผลมาบ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆหรือน้องๆนะคะ เล่นเซิร์ฟสเก็ตควรจะใส่เครื่องป้องกัน
ใช่สำคัญมาก
ควรจะใส่ safety แม้ว่าจะเล่นที่ไหนก็ตามทีเนาะอ่ะแต่ว่าโดยรวม Shark Wheel สามารถเล่นกับพื้นหน้าบ้านหรือพื้นที่มีเม็ดกรวดเม็ดหินเล็กๆ ได้ดีเนาะโอเคงั้นวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆหลายคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ทุกๆคนได้เห็นด้วยนะคะ วันนี้ป้าป้าไปก่อนแล้วนะเซิร์ฟสเก็ตอย่าลืม บ๊ายบาย
มาเตอร์รีบไป เดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาล เดี๋ยวพี่พาไปทำแผลก่อน
ไปเร็ว